ปกติแล้วธรรมชาติของสมองเรามักจะจดจำเป็นรูปภาพและสีสันนะครับ เพราะฉะนั้นการทำ Mind Map คือการเลียนแบบการจดจำของสมองตามธรรมชาตินั่นเอง หากคุณกำลังมองหาแอปพลิเคชันที่ทำ Mind Map ได้ง่าย Xmind ถือเป็นแอปพลิเคชันที่ตอบโจทย์ของคุณเป็นอย่างมากครับ เพราะว่าสามารถเขียนแผนผังความคิดได้อย่างหลากหลายรูปแบบ และสร้างภาพความคิดได้ตามต้องการ และส่งเสริมให้คุณทำงานและจัดลำดับความคิดได้ดีขึ้นนั่นเองครับ สวัสดีครับผมไลกานะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแอปพลิเคชันตัวหนึ่งครับ ที่สามารถทำให้เพื่อนๆนะครับ สร้าง Mind Mapping ได้ในเวลาอันรวดเร็วและง่ายดายครับผม นั่นก็คือแอปพลิเคชัน Xmind ตัวนี้ครับผม แอปพลิเคชัน Xmind ตัวนี้นะครับ สามารถใช้งานได้ทั้งบน พี ซี นะครับผม แล้วก็ระบบปฏิบัติการ Android และ iOS นั่นเองครับ มีให้ทั้งดาวน์โหลดฟรีและเสียตังค์ ส่วนจะใช้งานยังไงนั้นเราไปดูกันเลยครับ เอาละครับสำหรับการใช้งานแอปพลิเคชัน Xmind เนี่ยครับ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Windows นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราใช้ในระบบของ Android ครับ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store และแต่ถ้าเกิดใช้ระบบ iOS นะครับ สามารถเข้าไปโหลดได้ที่ App Store นะครับ ส่วนในวันนี้ครับผมจะแนะนำการใช้งานบน Windows นะครับ โดยการดาวน์โหลดบน Windows นะครับ สามารถเข้าไปบน Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Xmind นะฮะ เมื่อกดเข้าไปแล้วครับ ก็เข้าไปที่ Xmind Map Mind Mapping Software นี้นะครับ เมื่อกดเข้ามาก็จะมีให้ดาวน์โหลดนะครับ แบบฟรีและแบบเสียตังค์ ตอนนี้เราก็ใช้ของฟรีไปก่อนนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วครับผม หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับผม เป็นหน้าตาแอปพลิเคชันแบบนี้ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับ อ่า เมื่อเข้ามานะครับ ก็จะมีเทมเพลตให้เราเลือกนะครับ มากมายหลายแบบเลยนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ มีทั้งแบบ Mind Map นะครับ แล้วก็มี Logic Chart มี Brace Map นะครับ มี org Chart หรือ Organize Chart นะครับ มีเป็น Tree Chart แผนภูมิต้นไม้ มีเป็นแบบ Timeline ให้เราเลือกใช้ด้วยครับ แล้วก็ Fishbone รวมไปถึง Matrix นะครับ หรือแบบตารางนั่นเอง ในตอนนี้ครับผมจะแนะนำการใช้แบบ Mind Map ก่อนนะครับ แบบปกติเลย Simple Simple ง่ายๆนะฮะ เมื่อเปิดเข้ามาครับผม เราก็จะเห็นหน้าตาของแอปพลิเคชันประมาณนี้ครับผม อันนี้ผมจะมาแนะนำในแท็บเครื่องมือก่อนนะครับ ด้านบนนี้ครับเราเห็นว่าเป็น topic ใช่ไหมครับผม topic อันนี้ก็คือนี่ครับเป็นหัวข้อย่อยนะครับรองจากหัวข้อหลักหรือ main idea ของเรานั่นเอง sub topic นะครับเป็นหัวข้อย่อยรองจาก main topic นั่นเองครับผม ต่อมาครับผมเป็น relationship นะครับ เป็นการโยงลูกศรแสดงความสัมพันธ์นะครับของแต่ละ topic นะครับอาอย่างเช่นแบบนี้ครับ ก็ใช้งานประมาณนี้เหมือนกับเป็นโยงลูกศรไปมานั่นเองฮะ เครื่องมือหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับผม คราวนี้ครับเราก็จะมาลองแก้ไขนะครับในส่วนของ Central Topic นะครับโอ้ประเด็นหลักวันนี้ครับ เราก็จะลองเอาเป็นหัวข้อนี้ครับผม แล้วจากนั้นเราก็มาแก้ไขที่ Main Topic นะครับ กด double click นะครับ เพื่อเป็นการแก้ไข text นะครับอ่าหรือเราต้องการจะจะย้ายฝั่งนะครับ ฝั่งนี้มันเยอะเกินไปก็สามารถคลิกแล้วก็ลากเข้ามาได้เลยครับอ่าประมาณนี้ครับ ทีนี้ครับเมื่อเราได้ main topic มาแล้วครับ เราอยากจะขยายในส่วนนี้นะครับ เราก็สามารถกดที่ sub topic หรืออาจจะมีปุ่มที่ง่ายกว่านั้นนะครับนั่นก็คือ กดไปที่ตัวแท็บนะครับอ่าเมื่อเราคลิกเมื่อเรากดไปที่แท็บนะครับ ก็จะขึ้น sub topic ให้เรามาอีกหนึ่งอันอย่างนี้นะครับอ่าอยากได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็กดไปได้เลย แต่ว่าเราต้องคลิกที่ตัว main topic ก่อนนะครับ เราอยากให้มันขยายตัวไหนเราก็คลิกไปที่ช่องนั้นนะครับ นี่ครับ เมื่อผมได้ sub topic ของ main topic มาประมาณ สามอันนะครับ ถ้าเกิดว่าผมอยากจะเขียนอธิบาย sub topic อีกผมก็คลิกไปที่ sub topic แล้วก็กดแท็บเช่นกันครับมาอย่างนี้ครับอ่าอยากได้ย่อยของย่อย แล้วอยากจะอธิบายรายละเอียดแค่ไหนใส่รายละเอียดเท่าไหร่ แล้วก็แค่กดไปที่แท็บเท่านั้นครับผมนี่ประมาณนี้ง่ายใช่ไหมครับนะครับผมเราก็มาดูแท็บต่อไปนะครับ ก็คือไอคอนนั่นเองครับไอคอนคืออะไรครับ มันคือเป็นสัญลักษณ์เพื่อให้เรานะครับสามารถจดจำแล้วก็สร้างความน่าสนใจของตัว Mind Map ของเรามากขึ้นนะครับเราลองใช้ไปสักอันหนึ่งเห็นไหมครับอ่าจะมีไอคอนขึ้นมาในตัว topic ของเราครับอีกช่องหนึ่งจะเป็นสติกเกอร์เช่นเดียวกันครับผมเป็นรูปภาพนะครับ อันนี้จะเป็นรูปภาพซะส่วนใหญ่นะครับ เพื่อเพิ่มความน่าสนใจตัว Mind Map ของเรานะครับ ถัดมาครับผมเป็น Format ครับ Format ตัวนี้จะมีทั้ง Style แล้วก็ Map นะฮะในส่วนของ Style ครับจะเน้นการแก้ไข Topic มากกว่านะครับ อย่างเช่นนี้จะเป็น Main Topic ก็สามารถแก้ไขรูปแบบได้ไขได้แม้กระทั่ง structure นะครับ หรือเป็นโครงสร้างของมันนะฮะ อ่า เห็นไหมครับ รูปแบบเปลี่ยนไปแล้วนะฮะ ก็แล้วแต่ถนัดครับ ใครอยากได้ตามใจชอบเลยครับ border ครับ อันนี้ ข้างล่างจะเป็น shape นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบของ ตัว topic ของเราได้นะครับ border เป็นการใส่เส้นนะครับ แล้วก็สีของเส้น อยากได้ความหนาเท่าไหร่ใส่เข้าไป อยากได้สีอะไรกดเปลี่ยนได้เลยนะครับ ต่อไปจะเป็นถัดมาก็จะเป็นพวก text นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยน ขนาดตัวอักษรได้ ต่อไปครับเป็น map ครับ อันนี้จะเน้นการเปลี่ยนแปลงทั้ง map นะครับหมายความว่าถ้าเกิดเราไม่ถูกใจธีมนี้ทำไปสักพักเราไม่ชอบ เราสามารถกดที่ all theme นะครับ แล้วก็เปลี่ยน fantastic แล้วก็กดเข้าไปแล้ว แทบจะไม่ต้องออกแบบลงมือระบายสีเองเลยนะครับ มันสะดวกมากๆเลยนะครับ เราไม่ต้องมาใส่สีทีละช่อง ใส่สีให้เติมแต่ละเส้น อ่า ประมาณนี้ครับ เป็นไงฮะ ทั้งเท่และง่ายและก็เร็ว มากๆเลยนะครับ เอาละครับ เมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราอยากจะเอาผลงานตัวเนี้ยไปนำเสนอ เราก็กดไปที่แชร์ครับผม ก็สามารถนำเสนอได้หลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ พี เอ็น จี เอส จี วี พี ดี เอฟ Markdown Excel Word เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับตัวแอปพลิเคชัน Xmind ครับผมสำหรับผมนะครับผมคิดว่ามันเป็นแอปพลิเคชันที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าใช้งานได้ง่าย ดาวน์โหลดก็ง่าย แถมยังมีให้ใช้ฟรีด้วยนะครับ มีเทมเพลตให้เลือกมากมายหลายแบบเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องออกแบบเองเลย เหมาะสำหรับการทำ brainstorm มากๆครับ และนี่นะครับก็คือการรีวิวแบบคร่าวๆนะครับกับแอปพลิเคชัน Xmind นะครับ ถ้า ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วในโอกาสหน้าถ้าผมเจอแอปพลิเคชันดีๆ น่าสนใจใหม่ๆ ผมจะรีบมานำเสนออย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ครับผม สวัสดีครับ